ก็ขอสวัสดีมีความสุข เพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ทางช่องก็จะมี เหรียญหล่อ หลวงปู่ทวด ปี 05 นะครับ แต่ว่า องค์นี้ เป็น วาระพิเศษก็คือวาระแรก ที่ทำการหล่อ คือเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นเนื้อยุคแรกนะครับ ยุคแรกยุคแรกยุคต้นที่ทำการหล่อครั้งแรกนะครับ แล้ว ต่อมาก็จะมีเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองผสม มี หลายเนื้อครับ นวโลหะลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้ เป็นพุทธศิลป์และทรงพิมพ์ที่เป็นการ แกะโบราณนะครับทรงพิมพ์นี้แกะโบราณนะครับ 2505 นี่ก็ บางท่านก็ยังไม่เกิดนะครับ ก็ใช้คำว่าโบราณได้ครับ อัตลักษณ์โดยเบื้องต้นนะครับ <coughs> ร่องรอยการผลิตการหล่อย่อมมีฟอง มีหลุม ให้เราเห็นนะครับ ถึงจะเป็นเล็กน้อยก็ยังเป็น เครื่องยืนยันนะครับ ว่าเป็นพระที่ สร้างมาโดยการหล่อนะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ องค์นี้ก็ผลิตได้สวยงามนะครับ ร่องรอยการต่อการชนวนนะครับ อาจจะมีมุมหนึ่งที่ใหญ่กว่าเขา แล้วก็โดนปาดออกไปนะครับ การแต่งการเก็บ เรามาดูรายละเอียดกันครับ ความชัดเจนนะครับ องค์นี้สุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้โหขนาดเนื้อท่านเป็น เหมือน เป็นกระจกอ่ะก็ยังมีความเก่าคลุม อย่างนี้หล่อมาแน่นอนครับเป็นพระหล่อนะครับ องค์นี้เป็นพระยุคต้นนะครับ คือเป็นไม่ใช่ยุคต้นแบบลักษณะว่า ปีลึกนะครับแต่ว่าเป็นสร้างชุดแรกเลยครับชุดแรกของหลวงปู่ทวดปี05นะครับ ซึ่ง สร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมนะครับ เพราะว่าอัตลักษณ์ ในองค์พระนะครับจะผสมทองคำ ลักษณะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทองคำนะครับเพื่อนๆฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับผสมอยู่กับองค์พระเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่ง บ่งบอกถึงว่าการผลิต อันนี้มาคู่ตัวกับองค์พระเลยนะครับไม่ใช่เจาะรูแล้วก็เอาทองยัดไปไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามีถึง 2-3 จุดนะครับ แต่ว่า ทางกล้องมันจำกัดเรื่อง การซูมนะครับ ถ้าตาเปล่าก็จะเห็นเยอะนะครับ หรือว่าใช้กล้อง ระดับ 1000x นะครับตรงนี้ก็อีกจุดนะครับ เป็นลักษณะทองคำนะครับ ทองคำบริสุทธิ์นะครับปนเข้ามาในเนื้อพระนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เบ้าตานี่ก็ลึกนะครับ ชัดเจนนะครับ เบ้าตานี่ลึกชัดเจนแล้วก็มีเส้นแตกนะครับเส้นลานนะครับ ไล่มาจากหน้าผากนี่เลยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า ลากลงมาที่ปากนี่ครับ ใต้คางครับอันนี้เป็นเส้นลานของบล็อกนะครับ อันนี้ก็ยิ่งเป็น เขาเรียกว่าเครื่องการันตีนะครับเครื่องการันตี ว่า พระองค์นี้ก็แท้นะครับ การลานการปริการแตกของบล็อกนะครับแม่พิมพ์ซึ่งเป็น ข้อบ่งชี้ว่า ถึงยุคครับวิธีการหล่อ ชัดเจนครับ ชัดเจน ดูก้นฐานนะครับ จุดต่อชนวนก็จะต้องเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ จะอยู่มุมใดมุมหนึ่งฝั่งนี้คงไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเพราะฝั่งนี้บางมาก คงจะเป็นฝั่งนี้แล้วก็ปาดออกไปนะครับ ก็เนื้อ นี้ก็คือ สนิมนี่จะไม่กินน้อยมากครับออกไซด์นี่กินน้อยมากเลยแต่ว่าที่เห็นนี่คือเป็นคราบของความเก่านะครับ ก็พระ60 ปีนี้ก็ โอ้ก็ เอาการอยู่นะครับเอาการอยู่นะครับ60 ปีนะครับสำหรับบางท่านนี่ก็อายุ ต้องเกิด60นะครับถึงจะทันนะครับทันก็ยังดูไม่เป็นหรอกครับยังไม่รู้วิธีการผลิตหรอกครับ ทันก็ยังเป็นวุ้นนะครับเพราะว่าพระองค์นี้62นะครับ62 63 ปีนะครับ62จะเข้า63แล้ว ดูพระตุสินนะครับ บัวนี่เป็นเม็ดชัดเจนนะครับ เป็นแท่งชัดเจนกำไล ข้อมือขา รายละเอียดนะครับ มีหลุมไหมครับ ตรงที่สังกตินะครับมีหลุมฟองอากาศนะครับ เพื่อนสังเกตนะครับอันนี้ก็เป็นการล่อนะครับเป็นเกิดจากการล่อนะครับหลุมลักษณะนี้ เป็นฟองเป็นพื้น แล้วเนื้อก็เหี่ยวนะครับเนื้อนี่เหี่ยวนะครับตามอายุไขนะครับ ถ้าเราได้ลงกล้องดีๆนะครับคงจะงดงามกว่านี้เยอะนะครับ การเก็บแต่งที่สวยงามมากครับ แต่ที่ เป็นประทับใจมากก็คือ เม็ดทองคำนี้ครับที่ติดมาด้วย ซึ่ง เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ 100% ครับ คือเรา ใช้ประสบการณ์ในการดู การหานะครับ เพราะว่าน้อยองค์นะครับที่เราจะเจอ ที่ว่าจะมีทองคำ ติดเข้ามาแบบนี้ น้อยองค์นะครับ แล้วก็ไปสอดคล้องกับ หนังสือ วิธีการสร้างของหลวงปู่ทวด พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ มันตรงกันในหนังสือนะครับว่าใส่ทองคำด้วยครับทองคำบริสุทธิ์ ปนไปกับแร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าเป็นติ่งตรงใด ที่ใดที่หนึ่งซึ่งฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับซึ่งไม่ปนกับพระนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะลูบแล้วสะดุดมือไม่สะดุดมือนะครับ คืออยู่ด้านในนะครับ ฝั่งด้านในครับ อันนี้ก็กล้องไม่ มันไม่ work ครับก็ที่เห็นชัดเจนอยู่ก็มีจุดนี้จุดหนึ่งครับ แต่ว่าอัตลักษณ์นะครับหลุมนี้ครับยุบยุบย่นย่นนะครับ ลักษณะเนื้อผิว เนื้อเม็ดกระพักก็ยังมีเหี่ยวนะครับ อายุการ หล่อมาก็สวยงาม อย่างนี้ถือว่าชัดเจนนะครับเพื่อนๆ รายละเอียดชัดเจนมากนะครับ ลักษณะเป็นการแกะบล็อกสดนะครับแกะบล็อกแล้วก็ ทำการ ปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ เพื่อจะ มาทำแม่พิมพ์ เมื่อเราเทโลหะเข้าไปแล้วหุ่นขี้ผึ้งก็จะปลิ้นออกมานะครับ น้ำขี้ผึ้งก็จะปลิ้นออกมา <coughs> อัตลักษณ์โดยรอบนะครับ องค์นี้เป็นพระที่หล่อที่สวยงามมากครับเพราะว่าเนื้อท่าน เป็นเนื้อที่ หายากครับ ก็ท่านใดถ้าไม่เชื่อก็ลองไปค้นหานะครับ ว่าหลวงปู่ทิม สร้าง เทครั้งแรกนะครับหล่อครั้งแรกนะครับ เป็นเนื้ออะไรนะครับ เทครั้งแรกนะครับสำหรับพิมพ์หลังเตารีดนะครับ ท่านไปหาข้อมูลเอาดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดยืนยันนะครับ ว่า ค่อนข้างจะ มีความชัดเจน ทั้ง ข้อมูลแล้วก็ประวัติการสร้างนะครับการผลิตนะครับ ก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ 100% 100% นะครับทั้งอัตลักษณ์และทรงพิมพ์ และวิธีการผลิตคือเป็นการหล่อนะครับ ลักษณะนี้ก็เรียกว่าเป็นหล่อโบราณได้ครับเพราะทรงพิมพ์เป็นทรงพิมพ์หล่อโบราณครับผม โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็คลิปหน้าเราจะเป็น พระอะไร หลวงพ่ออะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจ ก็ตอนนี้ก็น่าชื่นใจแล้วครับ จากที่วันแรกที่ผมได้ทำคลิปไป ก็ มีคนติดตามอยู่ 13 คน วันนี้ ผู้ติดตามมี 800 คนแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ บางท่านที่ยังมีความเชื่อมั่น ในความรู้ที่เล็กน้อยที่ผมมี ก็เรามาศึกษาร่วมกันครับ เราไม่มีการ ทับถมหรือว่า ว่ากล่าว เรามาคุยกันปรึกษากัน มาหาข้อยุติด้วยกันดีๆดีกว่าครับ เพราะว่าวิธีการ เรียนรู้ เราจะ มีเปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะได้เห็นองค์จริงก็คือนั่นคือเปอร์เซ็นต์ที่เรา จะมีความรู้ได้แน่นกว่ากับคำพูดของคนที่ สอนมาปากต่อปากนะครับ การคนที่สอนเราแล้วเขามีองค์จริง มันย่อมเป็นอะไรที่น่ามีความเชื่อถือนะครับ เพราะว่า เราสามารถจะค้นหาข้อมูลได้นะครับเพราะว่าพระปี ยังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ05ยังไม่ลึกนะครับข้อมูลยังมีครบนะครับ ข้อมูลยังมีครบนะครับเราสามารถจะไปค้นหาข้อมูลได้นะครับว่าเอามายันกันว่าจริงไม่จริงนะครับสิ่งที่ผมได้บอกไปว่าเป็น เหรียญที่ หล่อครั้งแรกๆของหลวงปู่ทวดหลังเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เป็น อันนี้คือเนื้อ ผสมนะครับคนละเนื้อแล้วครับแต่ว่ามีนาคปน ตรงนี้มีนาคนะครับ ส่วนตรงนี้มีทองคำนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไหลยาว ก็ มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ